เค้ก เอาอาบน้ำแล้วบ่ไปหาตาบ่ ฮะ อาบน้ำแล้วบ่ไปหาตาบ่ หึ อีหล่าบ่ไปหาตาบ่ หึมาอ้อนให้อาบน้ำแต่เช้า อาบแล้วปกติเขาจะไปหาตา วันนี้ไม่ไปหาตาอวยเหรอลูก หึ ไม่ไปหาตาเหรอ อยู่กับตามาตั้งแต่เล็ก นะ วันนี้แพนเค้กไม่ไปหาตาเหรอ หมาไรเจ้ากินข้าวไรเฮียน หืม บอกไหม หืม ว่าไปหาตา ปกติกี่โมงแล้วเนี่ย 4 โมงครึ่งแล้ว ต้องไปหาตา ตอนเย็นค่อยกลับมา 4 โมง บางครั้งก็มาดึกเลย ทุ่มหนึ่ง บ่ไปดอกแม่มื้อนี้ อาบน้ำแล้ว แม่อาบน้ำให้สบายเลย บ่ไปดอก เอาปลอกคอไปใส่ ป้ายมันไปใส่ ฮะ ป้ายพิษสุนัขบ้าไปไหน หืม หืม ได้ยินบ่ ได้ยินบ่แม่ถามน่ะ หืม นางเป็นหมาที่แบบรักษาความสะอาดมากเลย คันบ่อาบน้ำให้นี่นางตนบวกควายอย่างเดียว ไปนาอย่างเดียว ปกตินางจะไปนา แต่ตอนนี้ทำไมไม่ไปหาตาอวย หืม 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 หมาบ้านนอกถ้าไปอาบน้ำหมอกนี่ก็จะบ่สกปรกปานใดเด้ค่ะ เบิ่งนาง นางจะเป็นหมาที่แบบ มีหน่อย มีอาบน้ำเปล่าให้ทุกวัน เขาชอบอาบน้ำ ไปหาตาอวยไป ไปหาตา ไปหาน้องไป วันนี้น้องเขาไม่มา ไปหาน้องไป ไป เอา มื้อนี้คือบ่ไป มื้อนี้คือบ่ไป มื้อนี้คือบ่ไปหา มื้อนี้คือบ่ไปหาน้อง อารมณ์ใดมื้อนี้ ก็ไปดังแม่สั่งมัน หืม คือบ่ไปหาแพนด้า ฮะ ไปหาน้องแพนด้า มายืนเฮ็ดหยังอยู่บัดนี้ หืม มายืนให้ถ่ายอยู่เฮ็ดหยัง เข้ากล้องละเขินติ หืม ไปหาน้องไป พู้นเห็นบ่เหมียวเหมียวน่ะ เห็นบ่เหมียวเหมียวนอนอยู่ เห็นบ่เหมียวเหมียว เห็นบ่เหมียวเหมียว เหมียว ไล่เค้ก ไล่เค้กไปหาตาอวยเร็ว ไป ไล่เค้กไปหาตาอวยไป เหมียวบอกสั่งมัน ไป ไปหาตาไป ได้เวลาไปอะ ไปหาตาไป บ่ไปมื้อนี้ เกิดอะไรขึ้น อาบน้ำให้แล้วขี้โกง บ่ไป บ่ไปหาเลาะ บ่ไปหาเล่นหยังเลย หืม มายืนหยังนี่ เอาหยัง เอาหยัง อ้อนหยังนี่ อ้อนหยังนี่ อุ้ย เธอสวย เธอสวยมากเลย หืม เธอสวยมากเลย